ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ คนลายมือกากบาท ห้ามกิน ห้ามแตะต้องเด็ดขาด ชีวิตตกต่ำ ไม่มีโชค ไม่ถูกหวยตลอดไป สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน สำหรับวันนี้เราจะมาพูดถึง 4 ข้อ 4 อย่างทำแล้วผีมาเกาะ ปวดไปทั้งตัว ไม่มีโชค สายลายมือกากบาท โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ปกปักคุ้มครองรักษา เรามาดูกัน 4 ข้อ 4 อย่าง บางคนไม่เคยเจอ มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ สิ่งเหล่านี้ถ้าเป็นวิทยาศาสตร์มันฟังไม่ขึ้นอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเป็นหลักไสยศาสตร์ คนลายมือกากบาทเรารู้กัน โชคลาภเงินทองบารมีวาสนามันเกี่ยวพันกัน กับเรื่องภูตผีปีศาจวิญญาณร้าย เกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ เราก็ต้องหลบหลีกให้เป็น อยู่ให้เป็น สายมูเตลู เรามาดูกัน 4 ข้อ 4 อย่าง ถ้ากินเข้าไปแล้ว หรือจับเข้าไปแล้ว เขาเรียกว่าผีจะมาเกาะ เกาะมันจะปวดเมื่อยนะ แต่สิ่งเหล่านี้มันฟังดูแล้วออฟฟิศซินโดรมหรือเปล่า เมื่อยหรือเปล่า สำหรับสายลายมู มันไม่ใช่ มันเป็นพลัง ถ้าท่านรู้สึกว่าอยู่ดีๆ นั่งทำงานปวดเมื่อย มันไม่ใช่นะคะ แต่ว่ามันต้องมีสัมผัสพิเศษ สัมผัสพิเศษสายลายมือกากบาท คือ sixth sense ญาณหยั่งรู้ล่วงหน้า ท่านหยั่งรู้เรื่องราวต่างๆ เยอะแยะมากมาย แต่ถ้าว่าเป็นอะไรบางอย่างที่มันจะเข้ามาเกี่ยวกับสิ่งไม่ดี ท่านจะรู้สึกเหมือนวูบเข้ามาใช่หรือไม่คะ เหมือนลมเพลมพัด แล้วเราจะเอ่ยลึกซึ้งไม่ได้ เราอย่าไปแตะต้องมันดีที่สุด เพราะมีครูบาอาจารย์ปกปักคุ้มครองรักษา สิ่งต่างๆเข้ามากดทับทำให้ดวงชะตาท่านตก ถูกหวยไม่รวยหุ้นจากปกติเฮงปังประสบความสำเร็จ อยู่ดีๆ ไปแตะต้องเข้าชีวิตพังพินาศ มาดูกันนะคะ อย่างแรกเลยก็คือ ของไหว้ผีห้ามกินเด็ดขาด ของไหว้ผีแน่นอนค่ะ ว่าสิ่งเหล่านี้หมอจะเจาะตรงที่ในลักษณะที่คนเอาของออกจากตัว แล้วมันเป็นพิธีตั้งแต่โบร่ำโบราณที่เขาเรียกว่า เอาของมาให้ผีกิน ท่านเคยเจอหรือไม่ เอาของมาให้ผีกิน โดยไม่มีการจุดธูปทั้งสิ้น หรือจุดธูปก็ได้ จุดธูปหนึ่งดอกตรงขนมหวาน ขนมถ้วยฟูอะไรอย่างนี้ ท่านเคยเจอผีเชิญรับประทานอาหาร และก็รับแล้วก็จะจากไปจากคนคนนี้ ล่อมันออกจากตัวนั่นเอง นั่นคือข้ออย่างแรก แล้วเราไม่รู้ขนมถ้วยฟู มันน่ากินจังเลย เขาไม่วางกับพื้นไว้นะคะ เขาจะจัดโต๊ะอย่างดีเลย ไปต่อแล้วกัน เพื่ออะไร เพื่อส่งต่อคนนี้เขาเรียกว่า ดึงออกจากตัว มันเป็นพิธีพัดโบก พัดโบก พัดโบกออกไป เรียกต่างๆ สิ่งไม่ดี สิ่งไหนมันจะเกิดวูบเข้าวูบออก แวบเข้าแวบออก เพราะว่าคนคนนี้ไปเปิดไปรับขัน เปิดปุ๊บก็ต้องมีพิธี ผู้เฒ่าผู้แก่หมอธรรม หรือเรื่องราวต่างๆ ก็มา เขาก็จะมีวิธีแต่ละคนไม่เหมือนกัน ขอพูดเป็นธรรมทานไม่เกิดโทษนะคะ ปัญหาต่างๆ พอเข้ามา เขาก็ดึงออกไปแล้วก็ไปวางเอาไว้ คนไม่รู้คนมันยากจน ไม่รู้บางคนไม่ได้ยากจนก็เอาไปกิน ของดีๆ ทั้งนั้นเลอะเทอะเลอะเลือน เรื่องราวต่างๆ ไม่เชื่อ เอาของดีๆ ไหว้ผี เอาไปกิน เขาดึงออกไปเรียบร้อยแล้ว รับไปกินสัมภเวสีเข้ามารุมเร้า แต่ว่ามันไม่ใช่สัมภเวสีนะ มันอยู่ในตัวบุคคลนั้น ที่ดึงออกไปเรียบร้อย เขาเรียกว่า เรียกไป พอเรียกไปจะเกิดอะไรขึ้น เขาจะหันหลังแล้วก็ขับรถออกไปเลย หรือว่าเดินออกไปเลย เองอย่าหันหลังกลับไปมองเด็ดขาด จงออกไปอย่างรวดเร็ว เพราะออกไปอย่างรวดเร็ว ผีจะอยู่ตรงนั้น ตัวแทนตัวตายใครเอาไปกิน คนนั้นซวย ที่อันตรายมากหรือของไหว้ผีพิธีชิงเปรต ห้ามกินเด็ดขาด สิ่งเหล่านี้จะมาเกาะตัวท่าน ชีวิตจะไม่ถูกหวย ไม่รวยหุ้น ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะปัดออกหมดเลย สุขภาพชีวิตพังพินาศ ต้องใช้คำนี้เลย เจ็บไข้ได้ป่วยเหมือนโดนกินตับไตไส้พุงแบบนั้นเลย เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆ ที่จะเกิดขึ้น ท่านควรที่จะต้องระวังที่สุดในชีวิต ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ อย่ากินมั่วซั่ว มาดูข้อที่สอง สิ่งเหล่านี้มันจะอยู่กับของสกปรก แล้วของสกปรกตามสิ่งต่างๆ คืออะไร ขยะหรือ คือของสกปรก ไม่ใช่ค่ะ เลือดสดทำพิธีสิ่งเหล่านี้น่ากลัวเป็นอย่างมาก เลือดสดทำพิธีต่างๆ แต่เราไม่ระบุเจาะลึกนะคะ เราจะพูดกว้างๆ เพราะว่าการพูดเจาะลึกมันจะเกิดโทษ สายมูเรารู้กันดี เราพูดกว้างๆ เพื่อเป็นธรรมทานนะ ปัญหาต่างๆ โชคชะตาที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ท่านกินเลือดสด บางทีมันโดนกลั่นแกล้ง อยู่ดีๆ จะเดินเข้าไปกินเลือดสดมันไม่ใช่ แต่ว่ามันก็มีคนที่โดนสิ่งต่างๆ เข้าสิง เข้าแฝง มันอยากจะกิน มันทนไม่ไหว อยากจะเข้าไปดื่ม ไปจับในสิ่งที่อัปมงคล คนที่โดนไปแล้วมันจะโดนเสริมเข้าไปอีก หนักเข้าไปอีก ยิ่งหนักอาการเป็นผีบ้า เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เราอย่าไปแตะต้อง หลบหลีกซ่อนตัว อย่าอยู่ใกล้เด็ดขาด กินเข้าไปแล้ว ชีวิตจะตกต่ำเรี่ยดิน ผีตรงนั้นน่ากลัวมาก เพราะเราไม่รู้ว่าเจอมาจากอะไร อาจจะลมเพลมพัดมา หรือเผลอไปรับเอาอะไรมา ไปแตะต้อง หรือเอ่ยวาจามา เพราะฉะนั้นข้อที่ 2 อย่าเจอ ถ้าเจอซวยไม่มีวิธีแก้ เองต้องเอาออกให้ได้ หรือถ้าใช้พิธีแลกเอาขนมแล้วทำพิธีล่อมันออกไป ถ้ามันออกไปก็โชคดี ถ้ามันไม่ไปก็ตัวใครตัวมัน เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้น อย่าหาแตะต้อง เลือดสด เลือดดำ เลือดไก่อะไรอย่างนี้ ถ้าเขาเอามาแตะต้อง เอามาสาดใส่เรานี่จบเลยนะ ใครบางคนเอามาสาดใส่หน้าท่าน เพราะเกลียดท่าน เคยเจอไหมที่ข่าวหน้าหนึ่ง อันนั้นบาปหนา เพราะว่ามันจะตามติดไปจนวันตาย อันตรายมาก มาดูข้อที่ 3 อ้วก ถุย ขาก พวกนี้หน้ามันจะดุ กินข้าว รับประทานอาหารแล้วขากออกมา คือผู้เล่นวิชานั่นเอง มันขากออกมาเขาเรียกว่าของเข้าตัว ท่านอย่าไปแตะต้อง ลูกหลาน โหลน ไม่รู้หิวข้าว คนมันอดอยาก บางคนก็ไม่ได้อดอยากหรอก ไปกินต่อกันจากเขา เราจะไปกินต่อจากสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ เอากินมาต่อท่าน จะรับต่อเป็นคุณยายวรนาถ ส่งมอบจากน้ำลาย เคยดูเรื่องเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ เรื่องผีไหมคะ ส่งต่อน้ำลาย ขาก ถุย สิ่งต่างๆ ที่ออกมา สิ่งเหล่านี้อันตรายเป็นอย่างมาก มันจะเกาะตัวท่าน สิ่งที่จะเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ มีเสียงแว่วข้างหู อย่างแรกเลย ด่า โกรธ พังพินาศ ต้องสู้กับมัน ท่านต้องใช้จิตที่เป็นกรรมฐานสู้มัน ถ้าจิตท่านไม่แข็ง แน่นอน แพ้แน่นอนค่ะ แต่ถ้าเป็นคนจิตอ่อนอยู่แล้ว จะเหลือเหรอคะ มันจะกระซิบข้างหู ฆ่ามันเล่นงานมัน มันคนนั้นก็บ้าอีกนิดเดียวจะหลุดออกมาแล้ว หากท่านเคยเจอ ท่านเฉียดเฉียดแล้ว มันจะมีอยู่อย่างหนึ่ง มันแฝงอยู่ในสายลายมือกากบาท มันจะเป็นภาพที่น่ากลัวเกิดขึ้น กระซิบข้างหู เขาเรียกว่าผีห่าซาตาน กระซิบข้างหู สิ่งเหล่านี้น่ากลัวมาก เพราะฉะนั้นท่านทุกคนต้องหลบหลีก อย่าไปแตะต้องปรับรับประทานสิ่งเหล่านี้มันเข้ามา ไม่มีใครสู้ได้นอกจากท่านจิตแข็งมากๆ มาดูข้อที่ 4 ยาผีบอก ว่านผีบอก ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นการปรุงขึ้นมาแล้ว แต่ใส่อะไรบ้างแล้ว แต่คนคนนั้นด้วยพลังอำนาจจิตและอาถรรพ์ปรุงขึ้นมาแล้วก็ใส่กับข้าวนะคะ เช่นใส่กับข้าวใส่แกงเขียวหวานให้คนกินเข้าไป ชีวิตตกต่ำเลี่ยดิน ตาดำคล้ำ โหลเหล ศัลยกรรมก็ไม่ขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันน่ากลัว น่ากลัวมาก มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องต่างๆ ที่ไม่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาเลย พระพุทธศาสนาจะมีแต่เรื่องดีๆ แล้วก็เวทมนต์คาถาทางด้านบวก บทอิติปิโสที่เราเคยเคารพเป็นที่สุด สมเด็จพระพุทธองค์ เราเคารพเป็นที่สุด สมเด็จพระองค์ปฐมหลวงปู่ฤาษีลิงดำ หรือหลวงพ่อปานเป็นที่สุด แต่สิ่งเหล่านี้มันคือทางด้านอีกด้านหนึ่ง เป็นผู้ที่มีพลังจิตที่ทางด้านมืด ที่คิดไม่ดีตกต่ำถึงกับว่าโดนสิ่งเหล่านั้นมันครอบงำไปแล้ว ปีศาจมันมาจากนรกขึ้นมาครอบงำ มันจึงเสกสิ่งของเหล่านี้ขึ้นมาเพื่อประหารผู้คน ศัตรู แต่ว่าสมัยนี้มันไม่มีศัตรูกันแล้ว มันกลายเป็นลักษณะหมั่นไส้ก็โดน เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้อย่าเผลอไปรับประทาน เพราะฉะนั้นสายลายมือกากบาท จะขอแนะนำว่าใครเอาของมาให้ท่านกิน เพื่อนบ้านเดินมาหน้าบ้านเอาของมาให้กิน เพื่อนบ้านมันก็ใช่แต่เราไม่รู้ แต่ถ้าเผลอรับประทานไปด้วย ว่ายาผีบอก ยาผีบอกกินเข้าไปท่านจะกินแบบนั้นไม่ได้อีกต่อไป ชีวิตจะตกต่ำเรี่ยดินเหมือนกับเป็นโรควิเศษ เขาเรียกว่าโรคเวรโรคกรรมเกิดขึ้นในโชคชะตานั่นเอง ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆ แบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน สำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ อย่าเจ็บอย่าจน คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สาธุ